ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาว่าเราจะสู้สงครามไหนสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดข้อสามบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของข้าพระองค์และขอทรงเฝ้าระวังประตูริมฝีปากของข้าพระองค์ในหนังสือหนึ่งแซมูเอลบทที่สิบเจ็ดนั้นเมื่อดาวิดนั้นได้ยินว่า โกลแอดมาเยาะเย้ยกองทัพของชาวอิสราเอลเขาก็มาที่ที่ สนามรบนั้นเพื่อเอาอาหารมาให้พวกพี่ชายของเขาแต่พี่ชายคนโตที่ชื่อเอลีอับนั้นได้ยินว่าดาวิดนั้นมาและถามพวกทหารว่า คนที่ฆ่าโกลแอดได้นั้นจะได้รางวัลอะไรและเขาก็ดูถูกบอกว่าดาวิดจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่เก่งไม่สามารถทำอะไรได้เจ้าเย่อหยิ่งจองหองดาวิดนั้นที่จริงเคยฆ่าพวกหมีเคยฆ่าพวกสิงโตแต่เขาเดินออกไปแล้วไม่ทุ่มเถียงกับพี่ชายของเขา เขาไม่ใช้เวลาไปเถียงกับเอเลียบแต่ว่าในที่สุดเขาได้เป็นแชมเปี้ยนหรือเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเขาไม่เสียเวลาในการสู้สงครามที่ไม่จำเป็นต้องสู้ในชีวิต พี่น้องต้องมีสติปัญญาจากพระเจ้านะครับ พี่น้องอย่าเสียเวลาทุ่มเถียงในเรื่องเล็กน้อยนะครับขอสติปัญญาจากพระเจ้าว่าเราจะสู้สงครามอะไรนะครับ พี่น้องจะต้องเรียนรู้ว่าบางเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยที่จะไปเถียงกันและคนมาไม่แสดงความเคารพเราหรืออิจฉาเราแล้วอย่าไปสู้สงครามเหล่านั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าสิ่งต่างๆไม่ได้มาขัดขวางในการที่เราจะไปสู่เส้นชัยที่พระเจ้าเตรียมไว้เราละเลยไม่ต้องไปสนใจไม่ไปต่อสู้อย่าทำผิดพลาดที่จะเข้าไปในสู้สงครามที่มีการขัดแย้งกันและไม่ได้ช่วยให้เราไปสู่จุดสูงสุดที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราเพราะเราไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเลือกสงครามที่จะสู้ด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นผู้ปกป้องพวกเราและพระองค์จะรักษาชื่อเสียงของพวกเราเราจะดำเนินชีวิตที่ให้เกียรติพระองค์อย่างมากมายเราขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้แก่พวกเราทุกคนและรู้ว่าสงครามอะไรที่เราจะต้องไปสู้และไม่ควรสู้ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะช่วยเราในนามพระเยซูคริสต์เอเมน